อุ้ย
หึ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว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 เอาตัวนี้ก่อนใจเย็น เป็นยังไงลูกสาวแม่ยาย ลมขุมบ่
ลม
ขุมไหมได้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่นคุณแม่นเอาทางไปห้องเอาดีกว่า
โอ
เอ้า
้ บ่ทัน
ออกบ่หัน
เอ้ย กัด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 อืมหนีบหนีบหนีบ
หัน ตายบ่บัดนี้
ปลาขาวอีกแล้ว
อู้
สามสี่
อู้ ป๊าด
เอา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ครับกระต่อจากคลิปที่แล้วเนาะที่เฮาไปใส่หม้องมา ได้ปลามากะ หลายเติบอยู่ครับ นี่ยังเปียกอยู่ นี่ปลาเฮาครับพี่น้องอันนี้เป็นปลาม่องผมใส่เนาะสามตอน ส่วนนี้ เป็นปลาคุณอันประเดิมม่องไม้ เพิ่นก็ได้แต่ปลาขาวเนาะปลาขาว
จ้า
หกตัวกับด็อกเตอร์ตัวหนึ่ง คลิปนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดกินเนาะ ส่วนสิเป็นเมนูหยังนั่นก็ ปรึกษากันก่อนผู้ทางผู้พานก็ ดุแท้ ถากถางอยู่มาแม่ทางผู้พานเฮ็ดกิน บ่กินบ่
ได้เมนูหยัง
บ่ฮู้แล้วได้ปลามาซื่อๆนี่แหละ ได้ปลามาแล้วก็
เฮ็ดปลาแดก
แม่นบ่ บ่กินค่อยเอาเมื่อได้นี่ เมื่อให้แม่เฒ่าได้นี่ให้อยู่เนาะแบ่งกัน กินบ่หมดดอก
แบ่งอยู่
อืม
อืมยังสิไปยามอีก เก็บบ่ได้ยามเนาะเพราะว่ายังบ่กู้มาเนาะเฮาปล่อยไว้แล้วก็พอเฮากินข้าวกินหยังแล้วเฮาก็สิไปเก็บกู้มาเลยจ้ะ
จะ แบ่งกินเอา
สวัสดีค่ะ
ดุมันเนาะเจ้าเนาะ
เอา จะทำความสะอาดแม่แม่อยู่ว่างๆเจ้าก็ได้
คือบ่ใส่คุณอัน
เฮ้ยเราอยากไลฟ์แล้ว
เจ้าเป็นต เจ้าเป็นตใส่เพิ่นซักผ้าล้างจานนั่นแหละ แนวนี้งานผู้ชายก็บ่ใส่
งานหนักๆข่อยเอง งานเบาๆให้เรา
โอ้เจ้ามักโอ
เปลี่ยน้กัน
เปลี่ยนกัน
แม่น
ป๊าด
เออ
ได้หลายปานนี้ติคุณแม่น
สอง มองคุณอันนำแล้วก็มองเจ้านำ
ไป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 ตลาด
ไปเฮ็ดหยัง
เอาไปขาย
ข้อยสิซื้อเอาดอกซะยี่สิบบาทเด้อซื้อมานี่
โอ้ย
อ่ะ
ไปรังสรรค์เมนูเฮา
จ้ะ สรุปแล้วเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังลูกสาวแม่ยาย
เมนูเฮาก็สิเป็นแกงหน่อไม้บงหวานเนาะจ้ะแล้วก็ ปิ้งปลาด็อกเตอร์
กินกับ
โอบเก๋อ
กินกับแกงหน่อไม้ก็ได้บ่
ได้ ได้คือเก่า
กับเจียวเขียวเนาะจำ
แจ่วเขียวก็ได้ แค่นี้พอ สองเมนู
อ่า โอเคผมคั่วปลาก่อนเด้อซะ
จ้า
นี่ปลาเฮากะเอาแต่ปลาด็อกเตอร์ใหญ่มันครับปลานี่มันก้างครับเอาเมื่อ
เอาเมื่อแล้ว
นี่หยังเอาเมื่อจะเขาเสียหายบ่หายเอาอย่างเดียว <laughs> เอา
ต้มหน่อไม้ หลังจากที่เราแกะเปลือกแล้วก็ฝานฝานฝานตามใจชอบ แล้วก็เอามาต้มให้หน่อไม้สุก
อันนี้คือน้องไม้ไอ้บงหวานนะบ่บ่สาวผู้พาน
แล้วก็
แม่นจ้ะหน่อไม้บงหวาน
ต้มหึงบ่
บ่เหิงจ้ะต้มให้หน่อไม้สุก
อ๋อ
<laughs>
เมียของเจ้าหั้นแหล้วโอ้เจ้ามักจังซี่บ่สาวผู้พาน
แม่นสาวผู้พานบ่มักอันน้อยๆ
อืมมักเป็นคอหล่อเคแหล่จังซี่
แม่นกินแล้วมันก็กรอบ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 เลย
มัน มันได้หย่ำเนาะ เออได้การ
บ่อืดดึดเพราะว่าแขวมีอยู่
ข้อย โอ้ข้อยก็มักคือกันได้บ่แม่นมักอันนี้ข้อยมักปลานี่นี่
โอ้ได้การเลยเนาะ
โอ้ปลาได้หลายบ่ครับคุณแม่น
เอามาแล้วคุณอัน
สวัสดีครับ
ได้หยังมากิน
มักอื้อครับ
โอ้บ่เป็นตะกิน
เอาสะของเจ้าอันนี้
เอออันนี้ไข่แน่อันมักเอื้อบ่เป็นตะกินแหม
<laughs>
มักอื้อให้เจ้าบูพานมักอื้อนี่
ฟักทองฟักทอง
เอา
อันนี้น่ะเอาใส่แค่นี้ก็พอละอ้ายอันนี้เอาไว้
อืมอันนี้เอาเมื่อผมจะเอาเมื่อ
เอาเมื่อเอาเมื่อเอา
นี่นะ
มีแต่เอาเมื่ออีก
เอาเอาเอา
เอา
แล้ว
ฝากลูกสาวมาย่าสานี่ค่ะ
เอาเอาอย่างเดียว
โอ้ย เอาเมื่อ
เออ
พอดีเลยได้สองข้างแล้ว
หน่วยน่ะ
หึ
เออเออ
เอาข้าวไปไหน
ปึ้งเลยเอารอบแรกเอาเมื่อแล้วหน่วยนึงรอบนี้ก็เอาเมื่ออีกพอดีได้เป็นคู่
อ๋อ
นี่ได้ของฝากแล้วของ
มีจักหน่วย
นี่เด้คอยสิใส่
ผมยาสตรีเบลโลบับ
พยายามปลาบอกคุณแม่อยู่ผม
มาฝาก ยามาแล้วครับรอบนึง
ได้อยู่บ่อยู่บนน่ะ
เอาเมื่ออยู่เทเอามาลายไปเลย
ได้เจ็ดตัวเจ็ดตัวผมก็เอาเมื่อแล้วผมคั่วเอาเมื่อได้ผมมาให้กินปลาผมให้กินเนี่ยผมให้กินปลาเข่ง
เอามาสามหน่วย
ไปกินปลาเข็งอีก
ลูกสาวแม่ยายบ่เอาเมื่อได้คุณแม่
บ่เอาดอกเอาเหรียญซื้อ
เพิ่นรังสรรค์เมนูแล้วอ้าย
สิ สิเอาไว้นี่เนาะ
จ้า
ยามเฮามาหรือว่าอยาก
จ้า
คิดกินของหวานเฮาก็สามารถเฮ็ด
เอาฝนตก
ฝนตกจ้า
ได้
ฝนตกกันนะ
เอ่อ ส่งข้อยเก็บให้แล้วบ่
ยังจ้าเอาโอเคเดี๋ยวเก็บของก่อนครับฝนตกแล้ว
เก็บของเมื่อเนาะ
บ่
<laughs> บ่ได้กิน
บ่เมื่อได้บ่มันก็บ่ได้กินแล้วเนาะมากินอยู่เฮือนเฮาบ่ปลาก็ได้แล้ว
เมื่อกินเฮือนไผเฮือนมันคนละครึ่งต้มอยู่เฮือนข้าวเบื่ออ้ายลืมข้าวเบื่อติบติบเข้ามาแล้วเอ้า <laughs>
อิหยัง
พ่อกินอยู่บ่
บ่พอกินพอกิน
ก็ลูกสาวแม่ยายฝากเพิ่นซื้อข้าวปุ้น
โอ้
ลูกสาวแม่ยายสิกินกับข้าวปุ้น
นี่มันสุดยอด
คุณอันไปใส่
มันแซ่บแม่นจ้ะเด็กเดิน
บ่แม่น
มาแล้วพี่น้องฝนตกมาแล้วเนี่ยหลังคาหัวไหมครับผู้พาน
เดี๋ยวเบิ่งสภาพ
เอายกขึ้นไม่แล้วได้คุณแม่ยังหัวอยู่บ่
เอาใส่ว่ายก หาอู้ ม้างทิ่มดีกว่าข้อยว่า คุณคุณอ่าน
สงสัยได้มากทิมแล้วคุณแม่
สร้างอันว่าจั่งใดอ้ายสร้างอันน่ะ
บ่มีประโยชน์นะ
บอกว่ามันมันหัวอยู่แล้วไง
เจ้าเบิ่งข่อยก่อน
เอา
ข่อยอยู่นะทีแรกข่อยว่ามายืนนี่ก็ลงมาพี่
ใครว่าเถียงหัววะ
โอ้
เออเออเถียงหัว
ใครว่าเถียงหัว เปียกมันอะไรวะ
ข่อยว่านะบ่อัน
โอ้
เฮาอยู่ในนี่กับอยู่ข้างนอกก็ส่ำกันนั่นล่ะข่อยว่า
พี่น้อง เออ
ไฟเอาอยู่ข้างนอกวะ
บ่ได้แตกต่างกันเลย
เพราะป่านมีหลังคาเนาะ
น้ำย่อยโป๊กโป๊ก
แม่น
เจ้าก็ล้างพร้อมหรอวะลูกธรรมยายเอาไปโต้งล้างพร้อม
ฮะ เออแม่นได้เนาะ โอ้ยข่อยกะ
เออ เขาว่าหยังก่อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเออ
พอแล้วอันนี้ข่อยสิใส่ส่ำนี้
โอ้ ทั้งพุ่นนั่งบ่ได้แล้วครับพี่น้อง เปียกปวดหยอด
แม่นบ่ มันก็สิแซ่บไปหน้าติ
สรุปแล้วสิแกงหน่อไม้หรือสิแกงมักอึนี่
แกงมังอือใส่หน่อไม้
อ๋อ โอเค
มันจั่งหลายอะนะ มันจั่งกินแบบสะใจ
อืมเอาไปอาบน้ำมาแต่โดน เจ้า
โอ้บ่ไหว นั่น
ฮะฮะฮะ
บ่
เราไปอาบน้ำมาบ่ฮู้เมื่อเนาะ
เราเอาเมือเนาะคุณแม่น
เอามือปลูก
เอาเม็ดนี่นะ นี่
ตกแรกนี่ปลูกมักอึ
นี่จ้ะ
ขาย โอเค
โอ้ยให้มันเกิดซะก่อนเฮ้ยมันได้ผลก่อน
จิ้มจิ้มเบิ่งก่อนจิ้มเบิ่งก่อนมันแซ่บบ่
แซ่บ สาวภูพานการันตีแล้วเหนียว
แม่นหวาน
เหนียวคือยางรถเลย
โอ้ย
เดี๋ยวคืนนี้อ่ะเจ้าเลยวะ
บ่ซื้อ
เหนียวขึ้นเหี้ยเลยบ่บ่ปลูกซั่นน่ะ
ข่อยบ่ซื้อเด้อรุ่นนั้นเจ้าปลูกเหนียวปานนั้น
ฝนตกก็ดีอยู่ได้อลูกสามยายปลาเฮาเด้
อ๋อ ปลามันตำมอง
ว้า
เต็มโมงแล้วข้อยว่า
บ่
บ่แม่นมองขาดแล้วบ่คุณแม่นมันต่ำ
ว่าอยู่
ต่ำแฮงเนาะ
กินข้าวแล้วจั่งไปยามเทื่อเดียว
ปลาหลายปานนี้โอ้ย
เกลือก็ซื้อมาแล้วนี่ คุณอันซื้อเกลือมาให้แล้วนี่
ไสล่ะไสล่ะ
โอ้บ่แม่น
อยู่ไสพู้นพู้น
อยู่ไส
นี่เกลือนี่เกลือ
เกียร์อยู่ไสเกียร์
เกีย
เกียร์อยู่นี่ครับเกียร์เกียร์
เกียร์ นี
เกียร์เด้อครั่บ
เกียร์เอา
ขายกะขายแลกเข่ากะแลก
<laughs>
เกลือครับเกลือ
เกียร์
ไป
อันนี้สิบบาทครับพี่น้อง
เข้าสองกระสอบต่อเกลือกระสอบหนึ่ง
ต่อเกียร์กระสอบหนึ่งเข้าครึ่งกระสอบ ต่อเกลือกระสอบหนึ่งบอกจั่งใดนะ
บ่แม่นข้าวกระสอบหนึ่งต่อเกลือ
เออ
ต่อเกลือสองกระสอบ
สองกระสอบข้าวครึ่งกระสอบ
เออ
ต่อเกลือกระสอบหนึ่ง
เออแลกก็แลกขายก็ขาย เอาโอเคครับ ได้แล้วเกียร์เฮ็ดปลาแดก
เจ้าสิไปยามปลาอีกแล้วติคุณแม่น
แม่น
เจ้าคิดว่าฝนตกแล้วปลามันแล่นตามมองบ่
แม่น
เอ้า คือบ่เอาถังซะ เอาถังนะ มันสิเต็มมองนะ ไปแล้วบ่เว้าบ่จา มันมานเด้อ
มาแล้วมาแล้วมาด้วยความมั่นใจ
ใส ปลานะเบิ่งแหน่
นี่ดิ
ปลา
ปลาป่า
อุ้ย
เอ้าก็ได้ปลาดุกสาวคุณแม่น
ปลาดุกก็มีนะปลาดุกนะ
ปลาดุกนาเหรอ
นี่ ปลาดุกนะ
ติดมองเพอนี่ปลาดุก
ติดมองเรานะจ๊ะ
มองสี
มันก็น่าจะเป็นของเราเอากลับบ้านนะจ๊ะ
ไม่ได้หรอกสาวผู้พันน่ะจอเอามาใส่แกงหน่อไม้
เอาสาวพานสีแกงใส่หน่อไม้เพิ่นว่า
ปลา
บ่แม่นเจ้าได้ไปซื้อมาบอกคุณแม่นมันคือเป็นสีนี่ค่ะ
อุ้ยมันมันมันใครบอกคุณแม่มันคือทองไงแท้
อย่าว่า ใครก็ยาแล้วกินอย่างเดียวเลยทั้งคือ
หรือมันขี่
ใครใคร
<laughs> มาคั่วมาคั่วมาข่อยสิใส่
แมน
แกงใส่หน่อไม้บ่
แม่นจ้ะ
อืม
เดี๋ยวผมสิไปเบิ่ง
พอดีหน่อย
มองคุณอันก่อน ไปนำบ่
โอ้มองซีเนาะทางคุณกันเลย
บ่ไปว่าต้องไปดอกไปผู้เดียวก็ได้
<laughs>
เจ้าอาบน้ำมาแล้วเด้
ยังบ่ได้อาเปลี่ยนเสื้อซื่อๆ
แม่นบ่
เสื้อเปียก
ไปนำกันบ่ซะ
ไปด้วยกันก็ได้
อย่าไปสวีทนะ
อีหลี
เออนั่น
แน่คิดอย่างอยู่บ่เนาะ
แน่จึกแน่จึกบอกคุณอลิสา
<laughs>
บ่ไปเขาย่านซะ <laughs> ไปก็ย่าน เดี๋ยวคั่วปลาให้สาวพานก่อนเนาะ
จ้าแล้วก็จังไป
เดี๋ยวจังไป โอเคครับ
น้ำใบยะนางใส่ลงไปเลยจ้า อันนี้คุณอันกะ แบบเข้มข้นเลย เพิ่นก็บ่ได้กรองเลยจ้ะสาวเพิ่นก็เทใส่เลยมึงไง
เดี๋ยวกองก่อนไม่เท่ากัน
ก็บ่บอกว่าบ่
ตะแกรงอยู่ผู้
ก็บ่บอกเฮาเนาะ <laughs> ว่าบ่ได้กรอง
ตะแกรงอยู่นะ
อืมมึงไง
ตะแกรงอยู่ป่านะที่ป่า ที่ป่าออกเขาว่า
เอาสาวพาน ปลาดุก
ฮะ ป้าเจ้ากำมาจังสิเลยบ่
นี่ เออแม่ใครย่างดี
เอาเอาว่างว่างจ้ะบ่ได้มันยังบ่พดหมอนั่น
ใส่เลยบ่ ฮะ เอา ตัวหนึ่ง
อื มได้การเลย
เดี๋ยวขอไปยามตื้มก่อน
พอดี พอดีความนัวมันได้ บ่ได้ใส่ปลาแดกดิบนะปลาแดกดิบบ่มี เอามาอีกแน่เด้อจักโตเด้อให้มันได้เด้อปลาดุกนั่นน่ะ ข้าวเบื่อ <laughs> มันสิขวมเลย แกงหน่อไม้เฮากะ มีแค่ปลาร้าจ้าแล้วก็ น้ำปลา ผงชูรสนี่จ้ะ ใส่ตามที่เฮาต้องการเพิ่มความนัวอุ้ย <laughs> มันสินัวโพด พอสักก่อนนิดนึง ชูรสกะทำท่าเฮ็ด แบบ <laughs> โลลงบ่เนาะ
อันนี้คือใส่ให้กองเบิ่งซื่อๆครับแต่ล้างกองอีกเทื่อนึงว่ะ
ชูรส แม่น บ่พอแล้วจ้ะเพราะว่าใส่ก่อนหน้านี้แล้ว <laughs> เว้าเล่น <laughs> แล้วก็น้ำปลา อ่า มีแค่นี้แหละ เหยาะเกลือใส่จักหน่อยก็ได้จ้า ให้มันนัวคัก เดี๋ยวถ้ามันฟดจักหน่อยก่อนเนาะ แล้วเราจั่งสิเอาปลาลงจ้ะสุดท้าย อุ๊ย มันติด คุณลิสา
เงินบ่
มันติด
เงินเหรียญสิบติดล่ะ
แม่น
อยากให้เจ้าซิมระเบิดนะสาวพาน
เงิน ของคุณลิสาเด้อนี่เพิ่นฝานนี่นะ
บ่
<laughs> เพิ่นฝานเป็นวงกลมบ่ออกเลย บ่เป็นหยัง ติดไว้นี่ล่ะ ปลาได้บัดนี้ ใส่เบิดนี่บ่ <laughs> ใส่แต่ปลาดุก นี่จ้ะ คุณแม่นเพิ่นฝานตอนไว้เรียบร้อย คนฝานยังบ่มาแต่ยามมองอยู่จ้ะ บ่ต้องพะล่นเด้อมันสิคาวจ้ะ ปลาสุกแล้วเนาะ เราก็จั่งใส่ผักลงสุดท้ายจ้า ก็เป็นอันเสร็จพิธีแกงหน่อไม้เราจ้ะ ปลาสุกแล้วเนาะจ้ะ เราก็ใส่ผักเลยที่เราเตรียมไว้นี่จ้ะ ใบแมงลักแล้วก็ผักสะแงะหรือว่าผักหอมแย้จ้า ใส่ลงไปเลยจ้ะ
ปลาก็สิสุกแล้วได๋สาวผู้พาน ซุเพิ่นน่ะไปนะ
หึงแล้วเนาะ
แม่น
บ่มาจักเทื่อ
กินก่อนบ่เรา
เนาะ ข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะ คุณอลิสา
มาก็ เลอตะกร้างไว้เด้อถ้วยเด้อจานนะ
ก็สิสมหัวซุเพิ่น <laughs>
ไปคุยกันบ่หรือไปกะนุงกะนิงกันบ่
อีหลีเป็นชั่วโมงแล้วเดะเราเฮ็ดแนวกินนี่
หาโอกาสบ่เนาะ
เพิ่นก็ยังบ่มาอยู่ เนาะ ปานนั้นล่ะว่าย้าน ทำท่าเว้าบ่เนาะคุณแม่นก็ได้เนาะ
แม่น
อีหลี
เฮ็ดให้เราตายเจอนะ
อีหลี
อืม
ข้อยก็ไปแล้วซุมเพิ่นสองคน โอ้ ปลาลูกสาวแม่ยายก็ปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นตาแซ่บแรงเนาะ มึงแหน่ ป๊าดติโถ ปานนี้เพิ่นก็ยังบ่มาอยู่สองคนซุมเพิ่น เฮ็ดหยังอยู่เดะเนาะ
แม่น
ซุมเพิ่นนี่ เรากินก่อนโลดบ่ ป๊าด คุณอลิสา เหมาะเจาะคักจ้า
คือรู้เนาะ
อีหลี
ข้อยบอกแล้วเฮ็ดค่อยๆแน่
ป๊าดเบิ่งแหน่ขาโรย
อู้
บ่ได้
ขาเขาโรยแหละ
บ่อยากแห้งบ่ได้
ขาดเบิดมองอะ
โอ้ย
เฮ็ดค่อยๆแน่
ปลา
ป๊า ด
ป่า
ได้ปลาดุกอีหลีตัวคุณ
เบิ่งมันน่ะ
ปูก็มี
แม่น
ขาดแต่ขาดแต่
กุ้ง
อีหลี
กุ้งขาดแต่กุ้ง
กุ้ง กุ้งกับน้ำเต้า
ขาดแต่กุ้งกับน้ำเต้ากับไก่
โอ้
เออ
อ้อหอยแหม
หอยก็ใหญ่ใหญ่เนาะ
พอก้อยเลยเนาะ
แม่น
อีหลี
บ่ใหญ่อย่างเดียวได้อ้วน
เอาอีกเมนูหนึ่งบ่ล่ะก้อยหอย
ก็
เอาปลาหายอ๋ออยู่นี่
โอ้
ป๊าดตัวใหญ่จังเลย
ปลาผมได้นะ
เบิ่งครับปลา
พิลึกหอยก็อ้วนเนาะ
แม่นครับปลากระใหญ่พุ่นน่ะ
ก้อยบ่ก้อยบ่ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
อุ๊ยสมพรปากข่อยคักบ่
ปลาดุกอะไรนี่
ปลาดุกนา
อุ๊ย
ค่อยเล่นแล้วคลิปก่อนคลิปก่อนเธอก่อน
อ๋อ โอเคโอเคค่ะ
เราเล่นบ่เป็นเราบ่รู้เรื่อง
เขาออกจากไรปูนี่คุณแม่น
ฮะ ไฟมา
<laughs>
อันนี้หามองมื้อที่ซื้อมามื้อนี้หาบ่
แมน
แม่นครับ
อื้อฮื
เอาแสดงว่าห
อ
หมานห
ห
มาน
มานหมานหมาน
มาน
หมานปลาที่เราอยากกินตัวนี้
บอกแล้วหมานหมาน
ใส่ได้เทื่อเดียวพิมพ์ว่าสิซื้อต่ออยู่
<laughs>
สิบบาทซื้อขายบ่
โอ้โห สิบบาท
สิบบาท
บาททีตัว
สรุปสิเอาแนวใด สิเอาปลาไปหอยก่อนแล้วก็มากินข้าวบ่
แก้ปลาก่อนก็ได้แป๊บเดียวนึง
มันสิเน่า
โอเคจ้
อืม
อ๋อ โอ
มัน
า
เค
มันมันได้บ่หลายแต่แต่ตัวใหญ่หั้นนะ
จ้าๆ
อืมโอเค
ๆ
โอเคจ้า
ปิ้งบ่นี่
บ่แล้วล่ะ
เนาะ
โอเค
อยากปิ้งบ่
ปิ้งเนาะคือสิ
อุ่น
ปิ้งปิ้งปิ้ง
แซ่บเนาะเนาะ
อุ่นใส่อันกับอันนี้อีกบ่
บ่บ่เป็นหยังอย่าบ่กินบ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อยปิ้งอะไรเนาะแม่นเนาะเออโอเค
โอเคโอเค เอาก่อนเอา ไปเอาเสียแห้งมาหลายแล้ว
ป๊าดติโทเนาะ มาเด้อจ้ามากินข้าวอยู่เถียงนาน้อยนำกันจ้า มื้อนี้มีเมนู ปิ้ง
ปิ้งปลาปลา
แกง
ตัว
แกงหน่อ
ขาดแต่ทอด
ลงมือแล้วนะ
ลงมือเลยจ้า
เล่นกระปู อีปูถึก
มาครับผม
บ่มันปานใดเนาะ จำออกเบะ
ต้องยำแรงเนาะจังมัน
อืม เกียร์อยู่ไส เอาเกียร์ก่อน
ต้องไปขุดเอา
หื
มันจั่งมัน ต้องไปขุด
ปูบ่
แม่น
อยู่หน้าผมเด้อบ่อึด
ช่วงนั้นแหละ
โอ้ลืมลืมลืมบ่ว่างบ่ว่าง บ่ว่างเด้อ
เจ้ามีนานี่
หน้าไม่เฒ่า เจ้าก็บ่มีคือกันนั่นล่ะ
ข้อยบ่ได้ว่า
คุณอันน่ะมีนาได้คุณอันน่ะ <laughs> เราเกิดเดือนมีนา
อืม
<laughs> เราก็เลยมีนา อันนั้นมีกินบ่
บ่มีดอกสำคัญ มาสุก
ใจอยู่เพิ่นบ่เนาะ
มาสุกแล้วบ่มีดอก
<laughs> จำแล้วอิหยังบ่อ้าย
อืม อร่อย
แซ่บนะ
ก็แต่ว่าแซ่บ บ่แซ่บซุมเจ้าบ่ต้องมาเด้อ <laughs> ย่องบ่บ่ย่องกินบ่ต้องมาเด้อ
เราเว้าความจริงก็ผิดอีกเนาะ
ปลาดุกก็แซ่บเนาะ
<laughs>
ปลาดุก มันคุณแม่นบ่ใส่หม้องบ่ได้เนาะ
มันเคิงบ่
บ่อยากมาปานใดดอก
ยันยอดวิวถือเจ้าตกนะ
อืม
บ่เป็นหยัง
ก็บ่เบื่อซุมข่อยบ่
บ่
สมพ่อคนยังเบิ่งเนาะเอียวเนาะสาวสาวพัน
อืม อืม
อีหลีเนาะอ้ายเนาะ
โอ้แต่ดังเรียกก็จะถิ่มหมู่ท้อ
<laughs>
ให้หมู่เล่นนำแหน่
อืมบ่อยากให้เรียนปานใดดอกเว้ย
จ้องกันแล้วโอ้ย
น่ะ
มือใหม่ก็อ่อนล่ะ
ว่าแล้วก็เข้มเนาะแกงหน่อไม้นี่
อ๋อหั่น
งาน
เห็นบ่ความจริงเริ่มปรากฏออกทีละน้อยทีละหน่อยเด้
บ่คนอื่นเขาบ่กล้าเว้าเขาก็เลยเว้าให้
อืม
เปลี่ยนเรื่องเพิ่นเปลี่ยนเรื่อง
<chuckles>
<laughs>
มันต้องขยี้ได้
บ่ขยี้ไผ กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวลูกทำไม่ได้
แม่น
เข่าติดเลย
ปลาดุกก็เนาะคักแท้
นี่แบบปิ้งปลาเจ้า
บ่ ข้อยบ่ได้ว่า
ใคร ใครบอกให้ปิ้ง
ข่อยนี่แหล้ว
เมนูข้อยแกงหน่อไม้กับข้าวปุ้น
มันต้องตำเจียวเขียวเนาะ
เจียวส้มนะ
ไม่ได้เจียวเขียว
เขียวเขียว
เจ้าแต่งตัวไปเลยคุณแม่น
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วไปกู้มองขึ้นมาที่จริงไม่ได้กู้ดอกถิ่มเราก็ได้เป็นมองเฮ้าไหม <laughs> กู้
ให้เชียงคำอยู่บ่
เออ
ให้เชียงคำซอยอยู่บ่
อย่างนะ
เอาไปกู้ให้เด้อ
โอ้
ไป ไปรีดน้ำกันอยู่แต่หัว
ไปไปดีกว่าเอาถ้ารุ่นครับผมว่าสิมานบ่เนาะรอบสุดท้าย
โอเค
ไปน้ำอยู่คุณแม่น
บ่บ่บ่
มันสิโดน มันสิโดน
ยังยังจุกอยู่นี่
<laughs> สิไปทางป่าหรือว่าสิไปทางนี้ก่อน
ไปทางทุ่งนานี่แล้ว
โอ้ แล้วก็สิอ้อมมาทางพุ้น
จ้ะ
โอเค
โอเค
โชคด
มันมาจ้า
ี
ปลานั้นหายากต้องลำบากใส่มองเอา
ป๊าด
อันนี้มองคุณอ่าน
มองสาม
โอ้ย
มองสาม
เดี๋ยวเด้อ
เบิ้งในป่าอย่างจะว่ามึงดูหา
ปลาดุกเนี่ยเฮ้ยปลาลด
ปลาโรสปลาโรสใหญ่
เอา
เอา
ผู้
ป๊าดมีฮอดปลารดบัดนี้
สดๆเลย
เอ้า
สิรุดแล้วนั่น
กะยา รุดใน
บ่
ลอยคืองูนี่เนาะปลา
วก
อันนี้มองคุณอ่านมองสามเส้น
รดเนาะ
มีของปลาลดเนาะ
อันนี้มองสี่คุณ
อันนี้มองสี่
ป๊
แม่น
ป๊
าด
คุณ
าดหญ้านั่น
แต่ตัวมันใหญ่นะโอ้
โอ้โห
โอ
ยา
้
ปลาเข็งก็ได้เนาะ
ปิ้งฮ้อนๆเนาะสมุนไพรเนาะ
แมน วออิ่มแล้วได้บ่ปิ้งได้
อ๋อตัวอุ้ยปลาเข็งน่ะ
คักแท้
อืม
ปลาเข็งปลากาบ่น่ะ
ปลาเข็งไง
ปลาคิง
ปลาเข็งใหญ่
ปลาเค็งโม่ง
อู้
เทื่อนี้ผมคั่วครับให้คุณอ่านเอาเมื่อขี้ข้าน
หือ โอ้ย
ผม
บ่
แม่ก็
พอแล้ว
คั่วแล้ว
เอาเมื่อแล้วแล้ว
ขี้ข้านคั่ว
โอ้
แต่มองสิเอาอยู่
เอานึกว่าบ่เอามองนะ
ปวดปากก่อนครับพี่น้อง
ปลาเห็นว่ามันนิดหน่อยก็ทิ่มเลยเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
อืม
อืม
บ่มีคุณค่าเลยบ่ได้อยู่มันก็มานอยู่นี่
ได้สี่โต
มองขา
ได้หลายอยู่ครับ รอบนี้ รอบสุดท้าย มีแต่ตัวใหญ่ๆปลาขาว
โอ้ย คอยดู
ลอยคืองูนี่เนาะปลาลดเนาะ
อืม
โอ๊ย ตัวเยอะเลยแหละเนาะ
ปลาหลดนา
เอาไปเฮ็ดอิหยังกินปลาลดน่ะ
ปิ้งนะครับ
ปิ้งเนาะ
โอ้บ่
ต้มส้มก็แซ่บเด้อ
โอ้
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
ป๊าดใหญ่แรงอีหลีคุณแม่น
บ่ใหญ่ก็ว่ามันใหญ่นี่ล่ะ
<chuckles>
<laughs>
เออ
เอ้า
หือ
มันแทง
กับปลามองสี่มองห้าก็ได้ลูกสาวไอ้
อ่า
คุณอ่าน
เหงาซื้ออีกแล้ว
สั่งใหม่สั่งใหม่
มองหา
มองสี่เพิ่งมามื้อนี้หนึ่ง
อืม
สั่งใหม่อีก
บอกให้ซื้อมองห้าแล้วเดะบัดนี้น่ะ
ใส่ใน
ตอนแรกว่าจะเอามองสี่ครึ่งได้คุณแม่น
อ้ายข้อยว่าน่ะซื้อเผื่อไว้เลยมองหก
บ่
<laughs>
<laughs> ซื้อปลากินดีกว่าบ่ <laughs>
มันก็มองสิเป็นพันแล้วบ่
เออ
ป่ะเราก็
มัน ไปไสปลดปลาอยู่เฮ้ย
เอ้า ก็ปลดแล้วก็
เจ้าสิไปไส
เมือแหล้วอ้าย
ปลานี่เด้ซะ
ถิ้ม
เอ้า
มันหลายแล้ว
แล้วก็ไว้ปล่อยลงไว้คือเก่าก็ได้
ปล่อยลงหนองนี่
เอาเลี้ยงนี่บ่ เลี้ยงไว้อยู่นี่บ่
แม่น เลี้ยงไว้อยู่สระข้อยนี่
มันตุ๋ยแล้วเดะ
บ่ ก็ให้มันเป็นอาหารต่อไป
บ่ข้อยสิเอาดอกซะ
<chuckles>
<laughs> ป่ะเราก็ปลดปลาแล้วเราก็แยกย้ายกันเมือเนาะคุณแม่น แบ่งปลากันเมือเนาะ
จ้ะ
โอเค สำหรับคลิปนี้ สาวภูพานทีมงานเนาะค่ะก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า โชคหมานร่ำรวยสุขุสุขคนจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีค่ะ
อยากใส่เสื้อคือกันเนาะซุมเพิ่นเนาะ โอ๊ย
นัดเดียว นัดเดียว
อืม
อีหลี